สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับน้องต้นมันครับ น้องต้นมันสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
นี่
ผมเป็นบางคนป่าครับ
นี่น้องต้นมันคนป่านะครับ ก็วันนี้ผมก็มากับน้องต้นมันนะครับพี่พี่วันนี้ผมมาที่บ้านยายปอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ได้พาน้องต้นมันนะมาสื่อสารกับยายปอบด้วยนะครับ วันนี้ผมกล่าวว่า จะนั่งกินข้าวกับยายปอบเลยนะนี่นี่ครับ ผมก็ซื้อของมาด้วยนะครับ เป็นข้าวกล่องนะครับ แล้วก็ข้าวในถุงอันที่ห่อมานะครับ ก็จะมาให้ยายปอบกินเนาะผมก็อยากจะรู้นะครับ วันนี้ว่ายายปอบมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่โดนสมิงพระทำร้ายไปนะครับ และผมก็เพิ่งได้ข่าวมาครับพี่พี่ เอฟ ซี ว่าสมิงพระหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาทำร้ายยายปอบอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปหายายปอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะต้นมันเนาะ นี่น้องต้นมันก็ฟังภาษาไทยแบบ รู้เรื่องบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เลยสื่อสารกับน้องต้นมันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสพาน้องต้นมันมาด้วยเลยดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองแล้วก็น้องด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้น้องต้นมันก็เหมือนจะ มีอาการคันๆที่ตัวอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะครับพี่ๆโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ายายปอบนะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปครับ ไปต้นมันไปเลย ตอนนี้ผมก็มากับน้องต้นมันนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ นี่ครับ น้อง ใจเย็นนะครัว นี่ ต้นมันก็นำมานะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่ายายปอบจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ น้องต้นมันนี่เป็นคนที่แบบไม่กลัวอะไรมากเลย แล้วก็น้องมีของด้วยนะครับ ผมก็เลยพาน้องต้นมันมาด้วยนะ เพื่อจะช่วยอะไรผมได้บ้างนะครับเฮ้ย ต้นมันได้ยินเสียงอะไรปะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะแต่ไม่รู้ว่ายายปอบจะอยู่บ้านหรือเปล่านะพี่พี่ บรรยากาศแบบ น่ากลัวมากเลยครับวันนี้ เนี่ยครับเนี่ยน้องต้นมันก็ยังมีอาการคันๆอยู่นะครับพี่พี่ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะ เฮ้ยต้นมันยายปอบไม่อยู่บ้าน ไม่รู้ว่าน้องจะฟังผมรู้เรื่องมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ก็ฟังค่อนข้างจะรู้เรื่องแล้วล่ะ ไม่เจอยายปอบนะครับพี่พี่ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือน มีใครวิ่งออกไปนะ เฮ้ย ครัว ไปเราเดินดูรอบๆบ้านกันก่อนครัว อุ้ย โอ้ เดินชนกับน้องต้นมันนะสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ น้องต้นมันจะไปทางนี้ผมจะไปทางอีกทางนะพี่พี่ เนี่ยก็ถือข้าวมาด้วยนะพี่พี่ กะว่าจะมาให้ยายปอบกินนะครับ นี่ครับน้องต้นมันก็ถือมานะ ยังไม่เจอเลยนะพี่ๆสงสัยยายจะไม่อยู่บ้านนะ ไม่รู้ว่ากลัวสมิงพระแล้วหนีไปไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ขั้วไปดูทางนู้นไหมขั้วขั้วไปดูทางนู้นไหม ไป เหมือนยายปอบจะยังไม่กลับมานะครับพี่ๆ เฮ้ยขั้ว ได้ยินเสียงอะไรปะ ขั้วได้ยินเสียง น้องต้นมันคันอะไรก็ไม่รู้นะพี่ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะ ไปขั้วไปดูทางนู้นไป เดี๋ยวขั้วจุงหลัง เฮ้ยขั้ว อะไรขั้ว ต้นมันอะไร ดูน้องต้นมันแบบหน้าแบบไม่ค่อยตื่นตกใจมากนะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงอะไรนะต้นมัน ไม่เจอเลยนะพี่ๆสงสัยยายปอบจะไม่อยู่บ้านนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนนะ ไม่อยู่บ้านกัว อังอังมีไหม อังมีนะ ยายปอบไปไหนไม่รู้ครับ วันนี้ตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วเริ่มคัดจมูกแล้วพี่พี่ เดี๋ยว กะว่าจะมากินข้าวกับยายปอบนะ เขาจะเอาข้าวมาให้ยายปอบแล้วเราก็จะนั่งกินใกล้ๆนะ ไม่เจอนะครับ ก็ ขั้วอังอังอังมีไหม ก็อังมีก็แปลว่ากินนะพี่ๆก็เดี๋ยวจะให้น้องต้นมันกินข้าวก่อนนะเพราะน้องน่าจะหิวขั้วอะไรเนี่ย อะไรบนบ้านแล้วขั้ว ขึ้นไปดูบนบ้านกันนะ รอยนี้ก็ยังอยู่นะพี่ๆ ไม่รู้อะไรกว่าอัง ต้นมันอังอังอังมี อันนี้อันนี้ก่อน กินข้าวเลย ผมก็จะดูรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้น้องต้นมันกินข้าวนะพี่ๆนะ เอา ไม่รู้ว่ายายปอบ กลัวสมิงพระแล้วหนีไปไหนแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นบนบ้านนะ ก็มีร่องรอยอยู่นะพี่ๆน้องต้นไม้ก็นั่งทำอะไรไม่รู้นะส่องหานะครับ บรรยากาศเงียบมากนะครับพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะพี่ ไม่มีอะไรนะ ก็น้องต้นมันก็หิวข้าวแล้วนะ ก็นี่ให้น้องต้นมันกินข้าวก่อนนะครับ อังเลยอังเลย นะครับ พอทีแรกกะว่าจะมานั่งกินข้าวกับยายปอบนะพี่ๆ แต่ไม่เจอยายปอบครับ ไม่รู้ว่าไปไหนนะ น้องต้นมันก็เริ่มหิวแล้วด้วยครับ นะ กินข้าวนะ กินข้าวนะครับ ก็พี่พี่ เอฟ ซี ครับก็ทีแรกเรากะว่า จะมานั่ง กินข้าวกับยายปอบนะแล้วก็ดูอาการของยายปอบด้วยนะครับแต่ตอนนี้ เรายังไม่เจอยายปอบเลยนะครับไม่รู้ว่ายายปอบนะ ไปที่ไหนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวสมิงพระแล้วก็อาจจะหนีไปแล้วก็ได้เพราะว่า ตอนนี้ผมได้ข่าวว่าสมิงพระหลุดออกมาแล้วนะครับแล้วสมิงพระเคยมาทำร้ายยายปอบแล้วด้วยนะครับพี่ ผมมากับน้องต้นมันวันนี้ก็อันตรายมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมิงพระอยู่แถวนี้นะ ก็อาจจะโดนทำร้ายได้นะครับ แต่พวกน้อง แดงนะก็ได้ เอา เวทมนต์คาถาออกหมดแล้วล่ะคิดว่าน่าจะไม่มีอันตรายมากนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องต้นมันกินข้าวแล้วเราเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับนะครับถ้าเกิดยังไม่เจอยายปอบมานะ ที่ผมมารอบที่แล้วนะผมเจอยายปอบนอนแบบ ขดตัวตรงนี้นะครับคือแบบดูแบบน่าสงสารมากครับพี่ๆโดนสมิงพระทำร้ายมานะแล้วก็กุมไปที่ท้องครับ เหมือนจะโดนแบบ เอ่อ ควักที่ท้องมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ยายปอบเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนเนี่ยแหละครับ อาจจะสู้พวกสมิงอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ ต้นมันอังอังไป ผมก็จะดูรอบๆไปนะครับ ในระหว่างที่น้องต้นมันกินข้าวนะพี่ๆ อังโอ้โห น้องต้นมันบอกคันมากเลยไม่รู้โดนอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้าวเป็น เราซื้อมานะครับก็ จะมาให้ยายปอบกินนะก็เป็นผัดพริกแกงนะอันนู้นอันอันนี้ของเราที่อันนี้ที่เราจะกินกันเองนะอันนู้นก็คืออันนั้นจะมาให้ยายปอบนะพี่ๆ นี่ อืม บรรยากาศแบบน่ากลัวมากๆเลยนะ โหน้องต้นมันกินแต่ผักนะพี่ๆ ดูดิ ไม่ค่อยจะกินเนื้อสัตว์นะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงแถวนี้ว่ะ เฮ้ย ทั้งหมดป่ะ ต้นมันกินหมดป่ะ กินไม่หมดเหรอ ต้นมันบอกกินไม่หมดนะครับเพราะว่าข้าวมันเยอะนะพี่ๆ ก็ ถ้าเดี๋ยวเราจะรออีกสักพักหนึ่งนะต้นมันนะ ถ้าไม่ไม่เจอยายปอบเดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะ นี่ครับน้องต้นมันก็ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะพี่ๆเดี๋ยวเหมือนคันที่ตัวนะครับนะครับ แต่ก็ไม่มีผื่นขึ้นนะดูดิ มีผื่นปะ ไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะครับน้องต้นมันก็บอกว่าคัน คันที่ตัวนะไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาเหมือนกัน นี่ ปะอังอังต้นมันเดี๋ยวจะได้กลับ เรามืดแล้วล่ะไม่ไม่เจอแล้วนะฮะ
อิ่มละ อิ่มละ
เฮ้ยต้นมัน ได้ยินปะ ได้ยินปะ เหมือนเราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับเสียงดังฮือฮือนะ พี่ๆแต่เราดูรอบๆแล้วก็ไม่เจออะไรนะ ปะ ต้นมัน เรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับพี่ๆครับ ไม่เจอยายปอบนะกะว่าจะเอา ข้าวมาให้ยายปอบฮะ อะไรต้นมัน อ๋อน้องต้นมันบอกว่าจะเอาข้าวไว้ นี่ไหม เอาเอากลับดีกว่าต้นมันไม่ไม่เจอยายนะ ปะ โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะ พาน้องต้นมันนะครับเดินทางกลับก่อนนะตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับถ้าเกิดอยู่นานกว่านี้อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับพี่พี่ ก็ มากับน้องต้นมันรอบนี้นะผมยังไม่เจอยายปอบนะ ไม่รู้ว่ายายปอบไปไหนนะพี่พี่นะ ก็ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยนะครับ นะครับพระจันทร์ขึ้นแล้วนะครับพี่พี่ ก็โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยววันนี้ผมเดินทางกลับกับน้องต้นมันก่อนนะครับอย่าลืมหากชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับต้นมันสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ไปต้นมันเราเดินกลับเดินทางกลับก่อนก่อน ไปแล้วครับ ยังไม่หายคันนะครับต้นมัน